ทำหอพักอพาร์ตเมนต์โรงแรมอยู่ใช่ไหม มองหาที่นอนราคาประหยัดคุณภาพดี ต้องร้าน Teenonpeenang เลย มาที่ตัวแรกกันเลยที่นอนสปริงรุ่นแมรี่เป็นที่นอนที่หอพักอพาร์ตเมนต์นิยมใช้มากที่สุด รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบผ้าริ้วเทา แล้วก็แบบ พี วี ซี กันน้ำ ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นเดซี่ราคาเริ่มต้นแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ้าระบายอากาศได้ดี ทนแข็งแรง รุ่นต่อมาที่นอนรุ่นมาเรียเป็นที่นอนสปริงมาเจ็ตคอ สองจุดสาม ความหนาพิเศษ แล้วก็มีความนุ่มแน่น ที่นอนตัวนี้ราคาเริ่มต้นเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นลองลีฟตัวนี้เป็นที่นอนสปริงเสริม topper ความหนาถึง สิบ นิ้วราคาเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มารุ่นสุดท้ายที่นอนยางพาราอัดรุ่นฟ a ลคอน มีให้เลือกแบบทั้งแบบผ้า และก็แบบหนัง พี วี ซี น้ำหนักเบา ยกขึ้นห้องได้สบายๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายแพงก็ได้ของดีทนคุณภาพดีใช้งานได้จริงทุกวันเลย ที่ร้านยังมีอีกหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะ สามารถสั่งทำไซส์พิเศษได้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นอกจากนี้ยังพร้อมเสนอราคางานโครงการให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถทักแชทหาแอดมิน หรือจะแวะเข้ามาดูที่ร้าน Teenonpeenang ได้ทุกสาขาเลยนะคะ